ครับสวัสดีพ่อแม่แม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอาตอนนี้ญาติโยมก็ทยอยมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเนาะ พบกัน วันนี้นะครับวันพุธนะครับญาติโยมมาหลายครับวันนี้ครับ วันนี้สาวน้อยก็ยังแสดงอยู่ที่อำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับเนาะเอาไปให้กำลังใจเด้อครับเด้อครับเอาพี่น้องศรีสะเกษเพชรบ้านแพง นะครับเนาะ ลาเริ่มกลับมาเสียงใกล้จะปกติแล้วเนาะครับเนาะเอาเสียงใกล้จะ เข้าที่เข้าทางนะครับเนาะ
อีแหงมันจะรู้ว่าเขาที่มาไหมลูกแต่ว่าเขาก็ไปซื้อของบ้านมันทุกวัน นะ อันนี้ เออ เอออีแหงจะมาได้แล้ววะ มันมีคนขายของแทนน่ะล่ะอีแหงลูก
น่าจะมา น่าจะมาเกินครึ่งทางเลยนะเนี่ย
ไม่มา เขาก็ถือว่าน้องปอดฉันสาย ว่านี่คนมาหลายไหม
ก็ไม่ร้ายเท่าไรเลยยาย
ก็ได้มา เตรียมของแล้ววัดจะมาอีวินบอกเขาโทรมาผมเองไปจะแม่อีฝนมันโทรมาฝนมันโทรมาว่าผมนี่วันนี้จะมา วันเกิด วันพระวันเมื่อเดือนหนึ่งนี่เอาเดือนสอง เอาเดือนสองเหลืออีเดือนเดียว ว่อนกันเดือนมาแหละ
ค้างขึ้นเลยค้างขึ้นเดือนยี่ยาย
ฮะ นี่
ครับ
เดือนหนึ่งนี่
เดือนสองครับ
เดือนสอง ที่ว่อนกันเหลือเดือนเดียวน่ะ เอาเดือนสองกับเดือนสามก็คือเรื่องก็จีนแล้วก็มา
ค้างขึ้นเดือนยี่เดือนยี่ เดือนสองแล้วยายเอ้ย
ที่ว่อนก็นั่งนับนอนนับแต่เป็นช่วงนี้ไม่ได้หนาวจังวะ หนาวแต่มันมาหนาวเท่าหิมะเท่าเติมบอนป้าอยู่ดอกป้าอยู่นี่เอาคอนแทกนำหิมะออกเลย
สิ้นเดือนนี้ก็ตรุษจีน
เออ
ครับตรุษจีนวันที่29
เออทุกปีมันที่29นี่
ครับ
29 เดือนนี้คือเดือนหน้า
เห็น เดือนนี้เนี่ยยายกำนันเราฟังแล้วก็ทางอำเภอก็นัดประชุมวันที่29ด้วยวัน
นี่ ถ้าพูดจริงเดือนนี้กับเดือนหน้ามันก็ได้มาแล้ววัง3
เดือนนี้ ครับ29นี่แหละตรุษจีน
เออ โอเคเทศ มาแล้วปกสิริพอคลิปก็ไปรับก็กรุงเทพ ก็เจ็ดเข้ามาเขาจะไปเที่ยว ภูเก็ตไปเที่ยวเชียงใหม่เขาจะไปเที่ยวสองที่ บางทีเขาก็จะอยู่เดือนเดียว จังหวะ
อืม
เออ เออ
แกงมันไอ้แกงฟักทองแกงมันตะบุกหลานกูหลานแกงอะไรนะ
อืม
แม่เธอนี่มันได้นะ
โอ้ยยังไม่ว่างเลย ไม่ได้หรอกเดี๋ยวน้องเมย์ล่องหา
เขายังไม่ตักแกงตักอะไรไปมันพ่อนั่งมันจะไปตักมันตักตอนนี้มันเย็น เสียง ไอ้เสียงตะกวยดอกมันสีดำ เสียงไทยก็จะปล่อยเลยแต่ว่าเขารู้เขาจะมาแปะ
อืม
เออเขาแวะ
แล้วดูมันแดดดิ
แวะเอา
มาหนึ่งคันรถเก๋ง
เออ เสียงไทยเดิน
แต่ไม่แน่ใจว่า
ไม่ใช่ของตะกวยของตะกวยสีดำ
อืม อืม
ต้องไปตรงนู่นเหรอ
วันก่อนที่ว่าเนี่ยจะไปนอนเป๋อยู่บ้านอิน จะไปดูเตียงแก ทำเสร็จอะ ถ้าเหลือแต่ทาสีทาสีแล้วก็เอาไปได้
อืม
ของ เตียงนอน ไปหาใหม่มาแต่ไหนดูมาให้ทับจางทำ แล้วก็ค่าแรง
อืม
แล้วก็ค่าแรง
เมื่อเช้านี้ สิบ เมื่อเช้านี้14องศานี่ขึ้นมา17องศาแหละ
เออ
แดดออกคืออุ่นๆขึ้นขั้นโอ้ยยายเอ้ย
หนาวหนาวนี่ไม่สู้อะไรหรอก อากาศเย็นแต่ว่าร้อนก็ ร้อนร้ายก็ไม่สู้ <laughs> ไปไหนไม่ได้เป็นลม
อืม
แดดร้อน
อืมยังไง
เออ หนาวไอ้หนาวพอดีดีนี่
อ้าวช่วงนี้เริ่มว่างเริ่มว่างครับญาติโยม
เอาปัด
มาถวายภัตตาหารแล้วก็
ใส่กองแม่ปัด
กลับ ผู้กองครับผู้กองมานอนนี่เลย
จะมานอนเฝ้า มือถ้าจะมาเราจะทำความสะอาดปัดกวาดสวน
นั่นเลย
เนี่ยเรื่องของยายของฉัน มาเดินไฟกัดแล้วก็ คันคันเกาแล้วก็เป็นแผลเป็นเปีย
อืม
มาเดินไฟ มาเดินไฟหาย เอาขี้เถ้าไปใจมันก็ได้เห็นหาย
ไม่หายแล้วยายเพราะตอนนี้มัน
มันเกิดมาก็ไหลมาเดินไฟน่ะกัดแล้วมันคันคันแล้วก็วดเกาไปได้
เริ่มดื้อแล้ว ไป
ฝากจ้า
ฝากอีกโอ้สิขาเล่นเด้อฝากแพงเด้อ
อะไร
ผักบ้านทุ่งก็มีผักจิกดอกกระสังผักกลมผักสะเดาเนี่ย
ใช่ไม่ยายเนาะ
ผักพื้นบ้าน <laughs> ก็ไม่มีนั่นแหละ
เก้าดู ไม่เอาที่เหลือหนึ่ง วัน ซื้อกระหนูละใบหนึ่ง รับไหวไหม